เอาให้จังซี่ล่ะนี่
ใส่ค้อนตีตะปูกับใส่ขวานมันก็ว่า เออ มันเด้อใส่หน้าผากเจ้าของ
เขาก็สิว่าขวานข่อยคือหัก
ป๊าด ตีแตกเลยติ
เออ ข่อยก็สิว่าตีแข่งคุณ ก็เฮ็ดใหม่ตัวเนาะ มันบ่ได้อันนี้แหม ขวานบ่ได้บินแหม
เออ
ตำรวจพี่น้อง จังซี่ก็ให้ข่อยเอาแหมพี่น้อง แดงดีหลายเนาะ
อ้อนไปไหนลูก
ได้พื้นพร้อม
เอาใจในๆ หนึ่งติเดี๋ยวนี้ เอาน้อยๆ หนึ่งติ
นี่เด้ นี่
ติ
เออ ไปเบิ่งเปียงนั่น หลายๆ นี่พันออกนี่ มาตีจังซี่ ไปให้เพิ่นเบิ่งแน่ว่าได้หลายคือได้น้อยนั่น
เออ
อยู่โถงพุ่น พอใจหลาย
ได้แล้วมันว่า ได้แล้วมันเป็นคนมัน บ่ได้ดอก แต่ค้อนตีตะปูตีลงคักปานนั้น ตีลงไปอีก ตีไปอีก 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 ตีอีก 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 กองเชียร์อย่างเดียว เอา นี่หน้าที่ถ่ายคลิปอย่างเดียว โอ้ย บ่ดอกจ้า ตีเลย ตี เออ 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 ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้ว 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 กำลังแตกแล้ว แตกอีกน้อยหนึ่งนั่นน่ะ เจ้าอีกเที่ยหนึ่งนั่น แตกเลยนั่น นั่น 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 เห็นบ่ เอ็นท้องก็ขึ้น เอ็นบ่าก็ขึ้น
พ่อแม่ แม่ ให้พรข่อยแน่แม่ <laughs> เออ ให้แม่ข่อยถืกลอตเตอรี่ 12 ล้านคือเขาแน่สะดอก
<laughs>
ให้พรแล้ว
เบื้องหลัง
สาธุ สาธุ
เบื้องหลังการเป็นกิ้งคูนเด้พี่น้อง เพิ่นขอบคุณแล้ว ว่าหั่นเพิ่นว่าขอบคุณแม่เพ็ญเด้อ กิ้งคูนแดงแดง เพิ่นว่า บาดนี้เก็บพลูเด้อ ฝากแม่เพ็ญแหน่ เก็บพลูจะเก็บใบอ่อนมันเด้อ เก็บใบแก่
ใบเหลืองๆ น้อยๆ ตัว
เหลืองๆ น้อยๆ แก่ๆ อันนี้
เหลืองๆ น้อยๆ อันนี้พลู ใบน้อยๆ มักใหม่ได้น้อย ยายหนู
พลูขาวนี่ก็ถืกแล้ว แต่ว่ามันทังเป็น มันอ่อน
เรามักใบน้อยตัวอีแม่ เป็นคนไหนบ่ ปาดเชียงคูนยายเพ้นนี่ ฟันให้ฟันเอาหมดเจ้าขึ้นเบิ่งรถพี่น้อง
ติธรรมดาบ่เอาเลยเนาะสิเนาะ
บ่ ข่อยว่าข่อยสิไปไว้เฮ็ดเผาถ่าน เฮ็ดเอาในเด้อ เฮ็ดเอาในเด้ออยู่ เบิ่งกับมัน มันก็แดงอีหลี
พู้น ซุ้มหนึ่งอยู่ใต้โต๊ะ
พู้น มันก็แดงอีหลีน่ะ
มื้อหนึ่งข่อยก็สับบ่เป็น ข่อยก็สับยัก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 ให้ พู้น ไปใส่อีกบ่บัดนี้ พู้นได้ อ้า เจ้าเสื้อข่อยไปทางอะไร เอา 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 เสียวเสื้อข่อยไปใส่ก็ดิ ใส่ไปทงอยู่แหม เอาเสื้อข่อยไปตาก มื้อนี้ก็แม่นหมดเด้นี่ กิงคุน เนี่ย พู้นน่ะ แต่กิงคุนนี่นั่น เสื้อข่อยไปตากตัวนั้น โอ้ นี่อยู่ไหน